อ่าก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและก็ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง QNP ZERO TV กับ map Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruits อี พี ที่สองนะครับหลังจากที่อัพเวลไปประมาณห้าร้อยนะครับเหลือแค่ประมาณกี่ร้อยก็ไม่รู้ก็จะไปเกาะเอ่อหรือว่าโลกสองได้แล้วนะครับผมไม่ใช่เกาะสิเออและในวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตใหม่นะครับซึ่งเป็นอัปเดตยังไงก็จะให้น้องใน clan หรือว่า เอฟ ซี ของผมพาไปนะครับผมโอเคไปเลย ไปเกาะกลางใช่ปะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เกาะ ลืมเปิดไมค์ เกาะนี้เหรอโอ้
ใช่ใช่ตอนนี้แหละ ถ้าโลกหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้
ว้าว ลูกโป่งเต็มเลย
เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย พี่ลองกดดูดิ
อะไรเนี่ยสิบบอลลูน อ่าฮะ
มันจะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่ไว้แลกของได้
โอ้
มัน จะเป็นเหมือนแบบ ปาร์ตี้แบบเนี้ยให้เอามาแลก
อืม แล้วคือ
พี่ ถ้าพี่อยู่โลกหนึ่งอ่ะพี่จะได้แค่ตอนที่ไปคุยกับพวก เอ็น พี ซี ขายเรือขายผลอะไรแบบเนี้ย
อ๋อประมาณนั้น
เออแต่ถ้าอยู่โลกสองก็เหมือนกันแต่ถ้าอยู่โลกสามก็เก็บจากกล่องได้ทุกกล่องเลย
อือฮึและนี่คืออันนี้อะไรไม่ได้เพราะมันอะไรหนึ่งร้อยอะไรเนี่ย
อ๋อพี่ต้องไปคุยกับตัวขายเรือมันจะได้ชั่วโมงละร้อยหนึ่งมันจะสุ่มถึงห้า
ตัวขายเรือเหรอ
ตัวขายเรือหรือตัวสุ่มผลเนี่ยอะไรก็ได้
เหมือนตัวสุ่มผลพี่ก็ไอ้นี้ไปแล้วนะคุยไปแล้วรอบนึง อ๋อนี่ไง
มันมีละมันมีเออไม่ใช่ตัวส่งผลดิ ตัวมันเรียกยังไงอ่ะ เอ่อตัวขายผลนะ
อ๋อ
อ่าโดนผลพาอะไรกระทืบ
นี่เหรอ
ตัวเซตสปาพอยต์ก็ได้เหมือนกันใช่ พี่จะได้หนึ่งถึงห้าสุ่มไป แล้วถ้าพี่ได้มาครบตามที่มันต้องการอ่ะพี่ก็สามารถเอาไปแลกได้
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพยายามแบบไล่เก็บก่อนนะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
ช่วงหนึ่งชั่วโมงมันก็จะรีผลไปเรื่อยๆแต่แต่ละผลมันก็ใช้ไม่เท่ากัน
อ่าแล้วมีภารกิจเอ่อมีอะไรอัปเดตอีกไหม นอกจากอัป
น่าจะมีแค่นี้แหละมีเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์พี่
อ๋อโอเคงั้นทุกคนก็อย่าลืมไปทำภารกิจนะครับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะเพราะว่า ก็เนี่ยมันมีแค่นี้ไง น้องผมก็บอกอยู่นะ น้องในเอฟ น้องใน clan นะครับผมที่ test มา ส่วนใครที่อยากจะ test clan ก็ใน stream นะครับผม stream ทุกวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์นะครับผม ก็มีประมาณนี้ใช่ปะ อัปเดตที่อัปเดตมา
ใช่ใช่ใช่
โอเค ก็มีประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็มาขอสรุปกิจกรรมนี้โดยง่ายเลยนะครับผมเผื่อใครที่ไม่เข้าใจที่ผมอธิบายเนาะคือกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ให้ทุกคนนะครับเก็บเอ่อโทเค็นเป็นโทเค็นสัญลักษณ์เหมือนปาร์ตี้นะครับให้ครบตามที่จำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับ มันจะมีบอกอยู่เนาะในที่ขายนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะขายให้กับคนเออมันจะใส่เป็นหมวกอะผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนมั่งนะ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งใครอยากจะเก็บนะครับให้ไปที่เอ่อคนใส่หมวกปาร์ตี้นะครับผมก็จะมีให้ถึงประมาณเอ่อห้ามั่งหกมั่งนะครับ แล้วแต่เอ่อดวงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าแบบเอ่ออธิบายมั่วซั่วยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดู stream ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม